คุณสมบัติของคนที่จะประสบความสำเร็จนะคะ 1. มีความมั่นใจค่ะ มั่นใจในตัวเอง เราจะเห็นว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จระดับโลกไม่มีใครที่เขาไม่มั่นใจในตัวเองเลย 2. ค่ะ มีความคิดดีคิดบวกและปรับประยุกต์พัฒนาตัวเองได้ตลอดเวลาค่ะ เพราะคนที่พัฒนานั้นย่อมเรียนรู้ได้ย่อมเป็นน้ำครึ่งแก้วนะคะ เติมความรู้ใหม่ๆพัฒนาตัวเองใหม่ๆได้ ไม่ได้คิดว่าตัวเองดีที่สุด แต่คิดว่าตัวเองสามารถพัฒนาได้ไม่หยุดนั่นเอง ข้อ 3 ค่ะ คือการที่เราคบคนนะคะ ที่พร้อมสนับสนุนทุกความฝันของเรา หลาย ๆ ครั้งเราเองถูกเหยียบเบรกนะคะ ด้วยใครก็ไม่รู้เนาะหรือเพื่อนเราก็ตามที่เขาเองไม่ได้มีความคิดที่เขาอยากจะเป็นคนประสบความสำเร็จ ไม่ได้มีแนวคิดหรือการลงมือทำที่ประสบความสำเร็จจริงเขาอาจจะเหยียบเบรกให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอก ดังนั้นต้องคบคนนะคะ ที่เขาประสบความสำเร็จเขาจะบอกคุณว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้สำหรับเราค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเราก็ตามในระหว่างที่เรากำลังสร้างเป้าหมายนั้น สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องพูดกับตัวเราตลอดเวลาคือ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเป็นกำลัง